ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีมังกรราศีกุมราศีมีนหรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีกุมลัคนาราศีมีนในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะก่อนไปรับฟังดวงแนะนำให้เช็คลัคนาและราศีเกิดก่อนว่าท่านเกิดในลัคนาและราศีใดตามตารางและช่วงวันเกิดที่ปรากฏในคลิปลัคนาเช็คจากเวลาเกิดราศีเช็คจากวันที่เกิดเพื่อกำหนดลัคนาและราศีได้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ในเดือนเมษายนดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เทพเทวาประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประทานเงินเตรียมพร้อมกันมาอวยชัยให้ในช่วงมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละลัคนาและราศีเกิดบ้างดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนามังกรหรือราศีมังกรดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหามีเกณฑ์มีหนี้สินเพิ่มต้องรู้จักวางแผนเพื่อการใช้เงินในอนาคตที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้จะพูดอะไรทำอะไรให้คิดให้ดีหากทำไม่ได้อย่ารับปากจะได้ไม่สร้างปัญหาเพิ่มส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาโรคเก่าโรคเดิมที่เคยเป็นอาจจะกลับมากำเริบหรือมีปัญหาอีกได้ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคจากการเดินทางหากเดินทางไปไหนให้ขอพรหรือเสี่ยงลอตเตอรี่ได้ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักอยู่ในเกณฑ์ปานกลางยังไม่มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังแต่เขาก็มองว่าในอนาคตนั้นเป็นเราที่วางแผนเอาไว้อยู่ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ระวังให้ดีเรื่องคบซ้อนหรือไปคบคนมีเจ้าของเขาให้อาจจะนำปัญหาให้โดยไม่รู้ตัวดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนากุมหรือราศีกุมดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างผ่านไปได้ด้วยดีอะไรที่หวังก็จะมีเกณฑ์ได้ด้วยมีคน support ในเรื่องของการเงินมากพอส่วนในเรื่องของการงานงานใหม่ที่กำลังรออยู่มีเกณฑ์จะได้เร็วๆนี้เพื่อนร่วมงานจะดีด้วยส่วนใครที่ทำงานที่เดิมเพื่อนร่วมงานก็จะสนับสนุน support ดียังไม่ควรรีบออกจากงานในกรณีที่ยังหางานไม่ได้ด้วยส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ปอดไอจามหรือมีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบน้ำในตัวมีอาการบวมได้ง่ายส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะอีรุงตุงนางเต็มไปหมดให้ค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่แนะนำว่าช่วงนี้ให้ออกไปพักผ่อนยังไม่ต้องคิดมากเรื่องความรักยังไม่มีคนเข้ามาเร็วๆนี้ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนามีนหรือราศีมีนดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเก็บการเงินจะเป็นไปตามที่คาดหวังจะได้ตามที่หวังด้วยในบางส่วน ส่วนในเรื่องของการงานไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพียงแต่เหนื่อยมากเท่านั้นเน้นขยันแบบนี้แหละจะเป็นผลดีกับตัวเอง ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเลือดลม ความดันสูงและความดันต่ำระบบไหลเวียนโลหิตมีปัญหาแนะนำให้พบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจมีปัญหาหรือแรงกดดันค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องอนาคตหรือความคาดหวังในคู่ของตัวเองเขาอาจจะคาดหวังเราจนเกิดแรงกดดันให้ค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะผ่านไปได้ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้ขยันทำงานไปก่อนอย่าเพิ่งรีบมีความรักเน้นขยันหาเงิน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะหากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ